สวัสดีครับ วันนี้แนะนำสถานที่พัก ที่อำเภอเชียงของ baanfai guest house ที่พักเล็กๆ แต่มีคุณภาพ บริการทุกท่านด้วยความประทับใจ วันนี้เราขอเสนอแนะนำที่พักให้กับท่านในช่วงโควิด ด้วยราคาพิเศษ เพียงราคาห้องละ 400 บาท บริการทุกระดับประทับใจ เรามีบริการหลายอย่างไว้รอคอยท่าน มีบริการห้องพักไว้หลายอย่างไว้รอคอยท่าน ที่พักเราตกแต่งด้วยสไตล์บูติก มีห้องพักสวยๆ ไว้รอท่านมากมาย วันนี้เราขอเสนอราคาห้องพักด้วยราคาประหยัดเพียง 400 บาท เรามีห้องไว้บริการท่านหลายประเภท หลายห้อง ทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ วันนี้เราขอเสนอราคาห้องพัก ราคา 400 บาท ห้องแอร์ มีพร้อมทุกอย่าง ด้วยเตียงขนาดใหญ่ สะอาดเรียบร้อยและสวยงาม มีระเบียงด้านนอก ไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้า ตกแต่งด้วยสไตล์บูติกที่มีความสวยงาม มีบริการทีวี Wi-Fi ตู้เย็น และห้องน้ำกว้างขวางสะอาดสะอ้านบริการด้วยเครื่องทำน้ำอุ่น มาเชียงของอย่าลืมมาพักที่บ้านฝ้าย ราคาเพียง 400 บาท บริการทุกระดับประทับใจด้วย baanfai guest house นี่คือห้องพักเตียงเดี่ยว ท่านสามารถพักได้ 2 คน ราคาเพียง 400 บาท เป็นห้องแอร์ มีทั้งแอร์และพัดลม ราคาพิเศษ มี Wi-Fi ทุกพื้นที่บริการทุกระดับประทับใจ ด้วย baanfai guest house เรามีห้องบริการไว้รองรับท่านในช่วงนี้จำนวนห้องแอร์ 10 ห้อง นอกจากนี้ เรายังมีห้องต่างๆไว้รอคอยท่านอีกมากมาย อีกห้องหนึ่ง เช่นเดียวกันก็คือห้องเตียงเดี่ยว เตียงขนาดใหญ่ งานตกแต่งแต่ละห้อง แตกต่างกัน ทุกห้องตกแต่งด้วยสไตล์บูติกทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ วันนี้ baanfai ขอนำเสนอที่พักสุดประทับใจตกแต่งด้วยสไตล์บูติก ส่วนห้องนี้ เป็นห้องขนาด 2 เตียง ท่านสามารถพักได้ 2 คน ทุกห้องมีการตกแต่งที่แตกต่างกัน มีความสวยงาม มีระเบียงด้านหน้าให้ท่านพัก มีห้องแอร์ เป็นห้องแอร์ ทุกห้องตกแต่งมีความสวยงาม บริการทุกระดับประทับใจด้วย baanfai guest house